สวัสดีครับพี่น้องปอปายสุขุมสุขคนพอกันกับรายการอีสานพาสวบนี่ครับผมมื้อนี้เฮายุคทะเลเมดิเตอร์เรเนียนมาเลยนะครับบ่ว่าจะเป็นกุ้ง ล็อบสเตอร์นึ่งนะครับ ล็อบสเตอร์แบบซาซิมินะครับผมไม่ว่าจะเป็นปูอ่า阿拉斯ก้า king crab นะครับแล้วก็จะเป็น ปลาหมึกนะครับแล้วก็หอยแมงคู่นิวซีแลนด์นะครับผม ตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ยเบิ่งได้ป่ะ ตัวใหญ่อีหลีนะครับผมสนับสนุนโดยน้ำบักขามเข้มข้นอีสานพาสวบน้ำปลาร้าอีสานพาสวบแซ่บนัวทั่วไทยหือไกลทั่วโลกแล้วก็ครีมกันแดดซีสำนานฮันนี่ ยู วี เอฟ พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกจ้านะครับเอามากินกันเลยพี่น้องครับผมก่อนอื่นนะครับเฮาสิกินก็คือ นี่เลยครับ อีปู king crab เฮาตัดไว้แล้วเห็นบ่อือหือ ขาบักใหญ่บักโตพี่น้องเอ้ยแล้วก็ จิ้มเลยจิ้มน้ำจิ้มเลยนะครับอือ อือหือ แซ่บ ปิดมากเด้เนี่ย คือแบบสดๆอ้วรั่วอ้วรั่วเลยดูดิ จิ้มลงไปคือแซ่บแห้ง อือหือ เนื้อเนี่ยว้าเนี่ย อือหือ ชิมน้ำจิ้มซีฟู้ดของเฮาพี่น้องเอ้ยแซ่บ สีแซ่บก่อนในแมคโครได้พออันนั้นส่องฟีดมาก อือหือ แซ่บแห้ง อืม แซ่บแบบอือหือสุดยอดมากเลย ดูเด้ อือหือ อืม ขาใหญ่ๆ อืม อือหือ มันนุ่มแห้ง ผม สิบอกไว้เลยว่าเนื้อ ล็อบสเตอร์ สดๆจริงๆบอกคือกุ้งมังกรเด้ คนละชนิดอันนี้สดๆแบบอือหือ ละลายในปากอะจะบอกให้ อือหือ ปาก อืม คือกรอบมากเลยอะ แบบละลายในปากตรงนี้ อือหือ อืม มันจะมีความกรอบแห้ง สุดยอดน่ะ หนังกรอบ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 เลยเวลากินน่ะ น่ะ อือหือ ที่สุดแล้ว อืม อืม ฟังเสียงเคี้ยวเดี๋ยว ให้ก็ยำพัก อืม ปิดท้ายแล้วอืม นิวซีแลนด์นุ่มๆ อืม อือหือเออแซ่บเนี่ย อันนี้เราต้มมาจนเปื่อยแล้วนะ เนี่ย อืม มัน นุ่มแห้ง บ่หยาบด้วยครับ ต้มใส่บักนาว อืม อือหือ อร่อยมากนะ แต่ก็กลับมากินซาซิมิเหมือนเดิม เนี่ย เนื้อใสห้า อือหือ เนี่ย อือหือ เดี๋ยวเราจะมากิน ล็อบสเตอร์หนึ่ง กับนี้ไง อืม เบิ้ง ใหญ่แห้ง อันนี้คือกล้าม ล็อบสเตอร์นึ่งนะครับ นึ่งสดๆกันเลย อือหือ แน่น เดี๋ยวเรียกว่าแน่นแห้ง อืม อืม อือหือ แซ่บ เนี่ย เนื้อจะแบบเน่งดึง อือหือ ตาย แล้วก็จูลงไปเลย จูน้ำจิ้มนะครับ อือหือเบิ่งนะ อื้อหือ หอมมาก มันมากเลยเนี่ย อื้อหือ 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 ซ้ำนี่พี่น้อง อื้อหือ